สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ วิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเขาเรียกว่าเช่าส่วนตัวนะครับ เป็นเซิร์ฟออนไลน์นะครับน้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทัก ลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมา ทำอะไรนะครับ เจ้าใจแกนหรือว่าเจ้ากีก้า damage 2600กันนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำเราต้องมี พ่อแม่พันธุ์ที่ damage สูงที่สุดนะครับ damage 2,000 บวกๆนะครับ 2,300 ขึ้นครับ 2,300 ประมาณ 2,307 ก็ได้ 2,325 ก็ได้นะครับ นี่พี่ก็จะมาทำเจ้า 2,325 นะครับ damage นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพ่อแม่พันธุ์กันนะว่า เราจะดึงเลเวลลงได้หรือเปล่านะครับ เราผสมแต่ละครั้งมันก็ต้อง เรียกว่าต้องดึงเลเวลมันลงให้ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้พี่จะเอาตัวนี้นะครับ ก็เป็น ตัวเมีย damage 2,325 นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ เลเวลเท่าไหร่ครับ ก็ 3,338 นะครับ แล้วก็จะเอาตัวผู้ตัวนี้นะครับ เลเวล 336 นะครับ ก็ 2,325 เหมือนกันนะครับ ก็การผสมกีก้าเราต้องใช้ฟีโรโมนแดงนะครับ สำหรับสัตว์กินเนื้อ ตัวนี้นะครับ เพื่อลดระยะเวลาการเขาเรียกว่าฟักไข่นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ฟีโรโมนแดงนี่มันก็จะใช้เวลาประมาณ 9-10 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะออกไข่นะครับ เวลาจริงเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ฟีโรโมนก็ จะช่วยให้เราลดระยะเวลาการฟักไข่ไว้เหลือประมาณ 59 นาทีนะครับ การใช้ฟีโรโมนแดงก็จะไม่ต้องใช้แอร์ก็ได้นะครับ เรา กดใส่ฟีโรโมนแดงที่ตัวเมียเลยนะครับ เราก็ ติ๊กถูกช่องแรกตัวผู้นะครับ แล้วก็รอมัน ไข่ออกมานะครับ ก่อน ผสมไข่เราก็ต้อง ไล่เกล็ดไข่ธรรมชาติแถวๆรอบๆด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันก็จะบักไม่ออกมานะครับ นี่ก็เป็นกีก้าบัคนะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ของ เจ้า 2600 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำเจ้ากีก้าเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดผสมมันเลยนะครับ รอไข่มันตกมานะครับ นี่นะครับดูนะครับ ก็ เวลาก็59นาทีนะครับ เดี๋ยวเราเอาไป ฟักไว้ที่บ้านนะครับในบ้านดีกว่านะครับ ก็การทำกีก้าก็ ยากพอสมควรนะครับที่เราจะดึงเลเวลลงนะครับ กีก้าเนี่ยก็เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ เราไข่วางมาตรงนี้เลยนะครับ การใช้ฟีโรโมนเราไม่ต้องใช้แอร์นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียม หลักๆต้องใช้หมี่ดำนะครับหมี่ดำนี่สามารถ ช่วยลดระยะเวลาการทำอินปิงลงได้นะครับ หรือว่าแบบใช้ทำให้มันกินเนื้อช้าลงนะพี่แต่พี่จะใช้ให้มันกินเนื้อช้าลงนะครับ การทำอินปินนี่ใช้ลูกอมนะครับแล้วก็โยโย่ก็เร่งการ เจริญเติบโตของมันนะครับ ก็ใช้เวลา1วันนะครับโตแล้วนะถ้าเราไม่ใช้พวกโยโย่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันกว่าจะโตนะครับ นี่นะครับก็เราไม่ต้องใช้แอร์เลยนะครับ อีก59นาทีนะครับ เดี๋ยวถ้ามันใกล้ออกไข่เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เอาแล้วนะครับตอนนี้ไข่เจ้าใจแกนหรือว่าเจ้ากีก้าเราก็จะออกแล้วนะครับ เรามาดูกันนะว่าเลเวลมันออกมาจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ เราจะดึงเลเวลลงมาได้ มากน้อยเท่าไหร่นะครับมันก็จะสุ่มให้เรานะครับ ก็เหลือเวลาอีก1นาทีกว่านะครับ พี่ก็เตรียม หมี่ดำไว้นะครับเผื่อได้ลูกแฝดนะครับ2อันนะครับ ลูกอมโยโย่นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อข้างนอกกันนะครับ วิธีเลี้ยงของพี่ก็ต้องใช้หมี่ดำนะครับ หมี่ดำนี้ช่วย ทำให้มันกินอาหารช้าลงได้นะครับ ไปเท่านี้ก่อนนะครับ อีก30กว่าวิก็จะออกจากไข่แล้วนะครับจะลืมตาดูโลกแล้วนะครับเจ้าใจแกนของเรา ก็วิธีการเลี้ยงกีก้าไม่ให้ตายดูเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับ ต้องใช้หมีดำตัวนี้นะครับ หมีดำตัวนี้จะทำให้มัน กินอาหารช้าลงนะครับ โยโย่ตัวนี้ก็จะทำให้มันโตไวขึ้นนะครับ ลูกอมก็ใช้ เขาว่าให้เวลาอินปิ้นมันหมดนะครับ ครับจะออกมาแล้วนะครับว่าจะได้ฝาแฝดหรือเปล่านะครับ เราไม่ได้ฝาแฝดนะครับ ได้299นะครับเลเวล น่าจะเกินไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่โยโย่ไปก่อนเลยนะครับ ลูกอมนะครับใส่เนื้อนะครับ ตัวนี้ได้ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราอัพ stack มาก่อนนะครับเบียร์ stack นะครับ รัวๆไปเลยนะครับ ดูตันหรือยังครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็อัด พี่ก็จะใส่แต่ damage อย่างเดียวเลยนะครับ ได้1,900นะครับ damage 1,900นะครับ เราก็ปรับให้มันเดินใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับที่พี่จะใส่ มันพามันเดินเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่หาสีย้อมมาสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ เอาสีน้ำเงินดีกว่านะครับ ใส่ไว้แค่10ผงนะครับ เราย้อมสีตอนมันเป็นเด็กนี่มัน จะใช้ผงน้อยมากเลยนะครับ ที่สองมันต้องการ kibble นะครับ แล้วก็เอา kibble ใส่ให้มันนะครับ อันนี้ต้องการแตะนะครับ มันถ้าเราไปแปลมันว่าต้องการกอดนะครับเราแค่แตะมันนะครับ แล้ว kibble แองกิโลนะครับ กิโล กิโลเสร็จต้องการอะไรครับ เทเลเบิร์ดนะครับ kibble อันเทเลเบิร์ดอันสุดท้ายนะครับ เทเบิลเทเลเบิร์ดอีกอันเดียวก็ จะเสร็จแล้วนะครับอินปินของ เจ้าใจแกนของเรานะครับ ร้อยนะครับ ก็อินปินก็เต็มร้อยนะครับ ตัวนี้ได้ 2,600 นะครับ จะมีดำเข้าไปนะครับ มีดำนี่ก็ จะช่วยทำให้มันกินอาหารช้าลงเลยนะครับ เราพามันเดินไปข้างนอกนะครับ ดาเมจมันก็จะได้ 2,325 นะครับ ตัวนี้น่าจะได้ 2,600 แน่ๆเลยนะครับ มันไม่เกิน เรียกว่าเลเวล300 ประมาณ 360 หรือเปล่านะครับ ถ้าเกินนั้นมันน่าจะไม่ถึง 2,600 นะครับ อ้าวเดินเขายัดเขาลุยแล้ว ตามมาตามมา เดี๋ยวเราพามันไปจอด ใกล้กระบะอาหารนะครับ เดินตามมานะครับ สองตัวนี้ก็ฟักไว้เมื่อเช้านะครับ มีจอร์นาโดอีกละ แล้วก็เป่านกหวีดให้มันหยุดนะครับ นี่นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับการ เรียกว่าเลี้ยง เจ้าลูกใจแก่นะครับเราก็ป้อนสีให้หมดนะครับ ถ้าเรา เลี้ยงจนโตเรามีของเราจะไม่ลดนะครับถ้าเราทำอินปิ้นให้เต็มแล้วเราเอาหมีใส่นะครับ พี่แค่เอาหมีใส่เพื่อ ไม่ให้มันกินเนื้อไวนะครับไม่งั้นนี่ เนื้อแป๊บเดียวนะก็หมดอันนี้เราใส่หมีไปมันนานมากกว่าจะหมดนะครับ ตัวนี้ก็ฟัก มาก่อนที่จะทำคลิปนะครับก็ ทิ้งได้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องเฝ้านานนะครับ มันก็จะกินเนื้อช้ามากเลยนะครับ ขึ้นเรือเฉยเลย อันนี้เป็นเรือกระบะหารนะครับ สำหรับเอาไว้ เลี้ยงพวกสัตว์ในบ้านพี่นะครับ แล้วก็เฝ้ามันสักพักหนึ่งนะครับ แต่เราไม่ได้เฝ้าเหมือนตอนที่เราไม่ได้ใช้หมีนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้หมีนี่รู้สึกว่ามันจะ ต้องเฝ้าติดตลอดนะครับ มันจะกินเนื้อหมดไวมากเลย เนี่ยจะได้ประมาณนี้เราก็ทิ้งเอาไว้แล้วได้แล้วนะครับ ก็รอมันให้กินจากอาหารจากกระบะเลยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับสองแถวกว่านี้นะครับ เราก็มาดูเป็นระยะระยะนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะกินจากกระบะนะครับสองตัวนี้ สองตัวนี้พี่ก็จะใส่ หมีกับโยโย่ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะโตนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวนี้พรุ่งนี้โตก็น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับ พี่ก็จะมาทำคลิป การเพิ่มเลเวลดูว่าจะถึง 2,600 หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ 2,325 นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวที่ทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ 2,678 นะครับ ก็เราก็ต้อง รอใส่เนื้อมันนะครับ การย้อมสีมันเราก็ย้อมมันตอนเป็นเด็กๆเลยนะครับ มันจะ สีมันก็จะไม่ได้เปลืองนะครับ ถ้าเราย้อมตอนโตนะครับ 20 ผง 30 ผง ก็ยังไม่ค่อยเข้มนะครับ ถ้าตอนเด็กนี่ประมาณ 2 ผงก็เข้มแล้วนะครับ อันนี้พี่จะย้อมมามันเข้มๆนะครับ จะได้สวยนะประมาณ 10 ผงนะครับ นี่ก็จะเป็นกีก้าเจ้า damage นะครับ damage 2,325 นะครับ แต่ถ้าเราไป up level ขึ้นไป 600 นะครับ มันก็จะได้ 2,600 เลยนะครับ เราก็รอใส่เนื้อสักพักหนึ่งนะครับ มันไอ้สองตัวนี้ก็ได้ฝาแฝดนะครับ 3,700 นี่ อาจจะได้ 3,000 เรียกว่า 370 นี่น่าจะได้ 2,500 หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเข้าลองภาพมันโตแล้วค่อยไปอัพเลเวลดูนะครับ แต่ไอตัวนี้น่าจะได้ 2,600 แน่ๆนะครับ 359 นะครับ เนี่ยการใส่เนื้อมันจะกินเนื้อช้ากว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงกีก้านะครับ ให้รอดนะครับ ถ้าเราไม่เฝ้า ถ้าเราไม่ใส่พวกหมีดำกับโยโย่นี่ มันจะตายเลยนะครับ ถ้าเราไม่เฝ้า อันนี้พี่ก็ต้องเฝ้าให้มันใส่เนื้อได้สักพักหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วพี่ก็จะออกไปตัดคลิปนะครับ ก็วันนี้ลงคลิปน่าจะต้องช่วง ตอน3 โมง 4 โมงนะครับ <coughs> พี่พยายามจะลงก่อนเที่ยงให้ได้นะ ประมาณ 11 โมงแล้วตอนนี้มันน่าคลิปนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะ ถ้าลงทันพี่ก็ลงตอน 11 โมงนะครับ เราต้องเฝ้าอันนี้ต้องใส่อาหารได้เยอะๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะตายเหมือนกันนะครับ นี้ช่วงยังไม่ปลอดภัยนะครับ แต่2ตัวนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ นี่นะครับ 2ตัวนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ตัวน้อยนี่เพิ่งออกมานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พามาผสมเจ้ากีก้าดาเมจนะครับ วิธีการผสมให้ดึงเลเวลลงมานะครับ ก็เอาเลเวลน้อยๆนะครับ สมมติแม่มัน เลเวลน้อยพ่อมันก็ เอาเลเวลน้อยกับน้อยมาดึงกันนะครับ ไม่ให้มันเลเวลมันลงมานะครับ ตัวนี้ถือว่าลงได้อยู่นะครับ 359นะครับ ก็พอจะได้อยู่นะครับ 2,600เอาละนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็พามาผสมเจ้ากีก้าดาเมจแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ